เมื่อก่อนเคยเป็นมาก โกรธมากหลงมาก อะไรต่างๆที่มันเป็นแบบมากๆนะเรามาภาวนาแล้ว รู้สึกว่าเออมันค่อยๆลดน้อยลงน้อยลงเบาบางลงเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกนะมันถือว่า เราได้มา เข้าสู่เส้นทาง แห่งการปฏิบัติเพื่อความ พ้นทุกข์ของตัวเอง นะอันนี้ก็พยายาม ทำให้มากเพียรให้มาก นะจะกลับบ้านแล้วก็ พยายามทำ บ่อยๆนะดูแลตัวเองเอา นะเพราะว่าอยู่ที่นี่ มันอาจจะไม่มีเรื่อง ที่มาทำให้เราวุ่นวายใจ อาจจะมีแหละแต่ว่า มันก็อาจจะไม่เยอะ นะอาจจะ มีเหตุที่ กระทบ จิตกระทบใจกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติ ของคนที่ อยู่ร่วมกัน นะ ตราบใดที่เรา กิเลสยังไม่ขาดจากใจตัวเอง นั่นแหละมันก็ต้องมีย่อมมีสิ่งที่มากระทบ อยู่ตลอดเวลา นะ เพราะว่าทุกคน ต่างก็ มาจากที่จิตใจมาไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างอยู่สภาวะ แวดล้อมที่ต่างกัน มันย่อมมี หลายๆสิ่งที่ขัดหูขัดตากันขัดใจกันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ นะมันเป็นเรื่องธรรมดา ที่ทุกคน ก็เป็นอย่างนั้น แต่ที่เรามาฝึกเนี่ย เรามาฝึกเพื่อเพื่อปล่อย ปล่อยวางสภาวะปล่อยวางอารมณ์ ที่เราเป็นอยู่ ปัจจุบันนี้ให้มันลดลงน้อยลง ผลที่สุดแล้วก็คือ ไม่มีอารมณ์ นะกลายเป็นคนไร้อารมณ์ <laughs> ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก <laughs> นะนี่ก็เป็นเช่นนั้นเนี่ยแล้วก็คือเราปฏิบัติก็นี่แหละคือสิ่งที่เรามาปฏิบัติ เพื่อการคนไร้อารมณ์ เห็นอะไรก็ เห็นอะไรก็เออ <laughs> นะเห็นอะไรก็เฉยไม่ได้มีความรู้สึก <laughs> ไม่ได้มีความรู้สึกในใจตัวเองเนาะ ไม่เป็นทุกข์ ไม่เห็นคนอื่นแล้ว ใจตัวเองไม่เป็นทุกข์ เมื่อเห็นลูกเห็นหลานเห็นใครแล้วใจเราไม่เป็นทุกข์ ยอมรับเขาเรียกว่าปฏิบัติเพื่อยอมรับ สภาวะต่างๆเนี่ย ที่เกิดขึ้น นะ เราต้องยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้เนี่ย ถ้าเราใจเราปล่อยวางอย่างเรายอมรับได้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีความรู้สึกกับสิ่งต่างๆนะมันไม่กระทบใจตัวเอง นะ ใจไม่เป็นทุกข์นี่ก็ถือว่าสิ่งที่ดีแล้ว นะทุกวันนี้ก็ มีเหตุ อะไรเยอะแยะมากมาย ที่เราดูแล้วเราอาจจะ กระทบกระเทือนจิตใจนะไม่ว่าเรื่องเขมรไม่ว่าเรื่องพระหรืออะไรต่างๆนานา ที่มันเกิดขึ้น นะมันกระทบจิตใจเราชาว พุทธมากมาย นะแต่ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเรายึดมั่น อยู่กับคำสั่งสอนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าเหตุพวกนี้ มันก็มีมาตั้งแต่สมัย พุทธกาล ก็แล้วนะพวกนี้มันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิด มันเกิดมานานแล้ว นะเกิดมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะ เพียงแต่เราไม่เคยได้เห็นได้พบเท่านั้นเอง มันไม่มีสื่อหรือ สิ่งที่จะมา ทำให้เราได้กระทบ